ติดอีกแล้วครับ อืม อืมเบ็ดโกงเลยครับหลังนี้อยู่บ่ อืมบ่อยู่ โอ้นี่เด้ ปลาดุกครับผม ปลาดุกใหญ่ครับ ครับก็สวัสดียามแลงๆครับผมสู่ผู้สู่คนครับผมพาหาอยู่หากินอีกคือเก่าพี่น้องครับ กับพามาปักเบ็ดซ้ำไม้เก่าพี่น้องครับผมคิดว่ามันยังมีตัวอยู่พี่น้องครับ แต่ว่าใกล้สิมืดแล้วครับ อีกน้อยหนึ่ง ถ้าเว้นกับ สิรับไปแล้วครับผมเดี๋ยวผมสิฟ้าวไปใส่ครับผมนี่ครับ เบ็ดห้าสิบกว่าหลัง กับเหยื่อใส่ใส่เดือนครับผมคือเก่า อ่ะลองเบิ่งพี่น้องครับผม เป็นการมาซ้ำเนาะบรรยากาศทุ่งนากับ อากาศเย็นๆครับผม เหลื่อมใส่กันเลยครับผม พูนฟังน้ำพุ่นเป็นคล้องนะครับผม ป่ามันก็ขึ้นมาหากินเลาะนี่ครับ ถึงแล้วครับตัวหนึ่ง ปลาข้อน้อย นี่ครับผม รุ่นปนรุ่นตากแดด เก็บครับผม หลังนี้ก็ถือครับเนี่ย ช็อตเล็ก สองแต้มแล้วครับ ใส่ยังหมดแล้วครับผมเหลืออีกประมาณห้าหกหลัง นี่ครับ ช่อนเล็ก นี่ครับ ตัวน้อยก็ดีครับ นี่ แต้มที่สี่ครับผม ตัวหนึ่ง นี่ครับ ตัวหนึ่งครับ อืม ครับ อีกหนึ่งตัว ได้ลายแล้วครับ ย่างกลับด้วยนี่ ประมาณ เกือบสิบตัวแล้วครับ ตัวหนึ่งครับ ช่อนเล็ก นี่ กับตัวหนึ่ง อ๋อ รุ่นนี้ก็พอได้อยู่ครับ ถึงแล้วครับ ข้อหน่อย นี่ เอามันๆครับผม ติดอีกแล้วครับ อืม โอ้ ตัวนี้ใหญ่เติบครับผม ถึงแล้วครับ ข้อน้อย นี่ครับผม แต่รุ่นจิ๋ว นี่ ย่างกลับครับผม กินเร็วนะครับปลาข้อน้อย รุ่นนี้ครับ สิบกว่าตัว นะ เรารุ่นรอบต่อไปครับ เขายังไม่ได้ปลาดุกแช่มื่อนี่ ที่เหลือบ่ครับลองรุ่น ตอนยามครับผมรอบแรก ประมาณสิบสี่สิบห้าตัว ตัวน้อยๆเอาเบิดครับตากแดด ครับผมก็ได้เวลายามเบ็ดรอบแรกนะครับก็ไปลุ้นกันพี่น้องครับว่าสิหมานประมาณเนาะมื้อนี้ หลังแรกอยู่นี่แหละ บ่มีหยังครับผม บ่ถือ รุ่นจิ๋วคือเก่าครับ เอา ตัวน้อยแท้ เนี่ยมีแต่รุ่น น้อยๆอีหลีครับผมบ่มีตัวใหญ่เลย ขอน้อยครับ โอ้เก็บเรื่อยๆครับผม ไปเสร็จแล้ว โอ้ยนึกว่าหลุด หลังติดกันครับผม ช่อนเล็ก อันนี้ก็ติดครับผม โอ้สามหลังติดกัน แต่ว่ามันตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ปลากินดีครับ เออกินดีเว้ย ปลาข้อน้อยแถวนี้ ก็ม้วนไปอีกแบบนะครับผม ปลากินเบ็ด มันบุกิน เลยก็ เงียบ เงียบเหงานี่ครับ <laughs> ตัวน้อยๆก็ปลาคือกัน เอา สะสมไป ถืออีกแล้วครับ โอ้ย นี่หลังที่หาติดกันนะครับผมปลาเขาน้อยๆนี่ครับ ปลาเขาน้อยมันมาอยู่นี่ ไส้ปลาก็ไม่ได้ไส้เดียว ไส้นี่แหละครับ อืม อืม อ๋อถืออีกแล้วครับผม สถิติไม่ได้นะครับกินติดกันหกหลัง กำลังพอโอ้ หกตัวรวดครับผม ข้อน้อย ปุ่นจิ้วครับ โอ้ครับเจ็ดหลังรวดครับผม โอ้ ปลาข้อน้อยไหลอุบาย ถ้าตัวใหญ่คือสิคักพี่น้องเอ้ย เจ็ดหลังรวด บุดถือครับ เยี่ยหล่อน อืมอืม ปลาคอน้อยครับผม หลุด เออ กำลังกิน เสียไว้ไหมครับ ตัวนึงครับ โอ้ กินเลิก ตัวหนึ่ง ตัวน้อยๆครับ นี่ อืมเบ็ดโกงเลยครับหลังนี้อยู่ป่ะ อืมบ่อยู่ โอ้นี่เด้ ปลาดุกครับผม ได้แล้วปลาดุกตัวแรก นี่ กินเลิกครับผม ตัดสายครับ ปลาดุกตัวแรก หลังนี้ดิ้นครับผม เอาแล้วเอาแล้ว ดิ้นคือปลาดุกครับ ปลาคอ นึกว่าปลาดุก กินแล้ว โอ้ กินดีครับ <laughs> นี่ครับ ตัวปลา ปลาดุกนี่ โอ้ตัวมันใหญ่ครับผม ปลาดุกใหญ่ครับ อืม จู นี่ นี่ครับ ปลาดุกมันมาดึกๆนะครับผม นี่ มันเริ่มมาแล้ว กินเลิกว่ะ ตัวนี้กินบ่เลิกครับผม อืมปลดได้ครับ โอ้ เหลียงเลยครับ อ๋อ ตัวที่สองครับปลาดุก ปลาคอตัวนึง ไฟก็บ่ค่อยแจ้งครับ ไฟเบิด บ่ได้ชาร์จพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ไฟบ่แจ้งครับผม ขออภัยครับ คือจะได้ยามรอบเดียวครับผม ข้างหน้ากระดิ้นครับ ตัวน้อย ครับผมตอนนี้ก็ฮอดบ้านครับผม <laughs> ไฟหมอแบตเบิดนะครับได้ยามรอบเดียวพี่น้องครับ ผมก็เลยผมก็เลยเฝ้ายามนี่ นี่ ผลงาน โอ้เครื่องของอยู่ครับผมแต่ว่ามื้อนี้ปลาดุกบ่หลาย ปลาดุกมันสิขึ้นดึกๆครับผม ไฟมันเบิดก่อน นี่เต้ปลาข้อน้อยครับผม เป็นสิบโอ้โดดออกแล้วครับผม อ๋อ ปลาดุก ปลาดุกน้าแท้ๆครับผมตัวเป็นไง ได้แมงดาตัวหนึ่ง นี่ครับ ไว้ใส่ปนปลา เอาถือว่ามันมันพี่น้องครับบ่เป็นหยังครับก็เอาไว้รุ่นตอนเช้า อีกรอบนึงครับผมแล้วก็ผมสิแยกเป็นอีกคลิปนึงเด้อก็ฝากติดตามครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้เพียงเท่านี้ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ปลาดุกงามๆนะสองตัวนี้ ใส่ใหญ่เลยครับเนี่ย เหลียงอุ้ยเลย ปลาคอกับ รุ่นนี้ เอาถือว่ามันครับผม